เมื่อคืนนี้นะ เป็นวันจันทร์ ที่14มานอนที่นี่แหละ อันนี้คือรีสอร์ท
วันนี้ไม่ friendly
ของ
ตัวนู้น friendly
บ่อสร้าง
เจ้าสีเทาอ่ะ
ชื่อ บ่อสร้างเรสซิเดนต์
ดีนะเนี่ย
ก็โอเคนะ เขาก็สองชั้นเหมือนบ้านเราอะเนาะแต่เขาทาสีสัน ยังใหม่อยู่ไง ของเรา <laughs> ไม่ได้แต่งแล้วไง นี่ไง เรียกบ่อสร้างเรสซิเดนต์
เดือนมาจาก
ตลาดเช้าบ้านบ่อสร้าง ทุกๆเช้า
เนี่ย friendly ดี
มีทุกวันนี่ไง
ผมว่า15 ปี
เลี้ยวซ้ายเดินไปประมาณ
15 ปีแล้วเขาแก่จัดนะไม่ไหว
300เมตร 300 เมตรก็ไม่ทันไกลอะเนาะ
เป็นโรคชราตาย
แต่ก็เกือบเหมือนบ้านเราเกือบถึง ชายหาดอะ
เป็นมะเร็ง
ประมาณนั้น
เนี่ยบางที
อย่างเนี้ยเดินออกไปอีกนิดนึง
ของคน ผมเลี้ยงลูกสาวทั้งนั้นเลยอ่ะ มียาคมนะ แล้วไม่เป็นหลังเป็นมะเร็ง ต้องไป
ต้นไม้เขาเยอะ
ทำอะไรลง
ต้นไม้ใหญ่นี่แสดงว่าเขาก็ปลูกก่อสร้างพอๆกับเราอะถ้าอย่างนั้น เพราะว่าของเราก็ใหญ่โตขนาดนี้ไง
ผมเลี้ยงลูกสาวหมดเลย ไป นี่ตรงนี้ มีที่กินข้าว
300 เมตรนะ
ฮะ
300 เมตร ตลาดเช้าอะ300 เมตร
ไม่ถึงนี่ก็โถนี่ก็เขาบอกซ้ายมือนี่ก็ใช้ได้
นี่เขาเขียนอยู่ เหรอ
โอเคแล้ว
อ่ะถ่ายยัง อ่ะถ่าย
มือเปียก
จับข้างเนี้ย จับข้างนี้นิดเดียว
นี่ต้นมะแขวนเนี่ย ที่เขาใส่ลาบ
อ๋อ
นี่ต้นมะแขวนนะที่เมืองเหนือเขาใส่ลาบนี่
อ๋อ อ๋อนี่อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ อ๋อเขาอยู่ตรงนี้ด้วย อ๋อเป็นแสดงว่า
ไป
บ้านสองฝั่งแล้วก็
นี่คือบรรยากาศนี่ต้นมะแนะ
ฮะมาแนะคืออะไร
ต้นมะแนะคือต้น น้อยนา
ฮะไม่นานนี่คือมาแนะเหรอระวังรถระวังรถ
มะแนะมะแนะ นี่
หล่นหมดเลย
ไป
ดูคนรถหลัง
ดูนู่น
ของหล่น
มาสิเดินมา เอาถ่ายเยอะแล้ว
อันนี้ก็ห้องว่างให้เช่าเหมือนกัน
ใช่ เอาเดินหน้าไปเลย
วางรถมา มันจะเห่าเราไหมเนี่ยหมาเนี่ย
ลองดูดิ มันกัดเฉพาะเนี่ยเธอก็หลบขามันนะ ไม่กัดหรอกมันกัดเฉพาะ นี่
นี่หมาเยอะอ่ะ
เออไป มาเป่งลูก รถหลังรถหลัง
นี่ ที่นี่บ่อสร้างนะ นี่ไง อะไรนะ มาแอลบ่อสร้างกันเตอะนี่คุณดูรูปนี้เนี่ย มาแอล บ่อสร้างกันเตอะเดี๋ยวดูนะ เขียนให้เต็มก่อน อันนี้อ๋ออันนี้ไง เรามา อยู่ตรงนี้แหละโอ้เออมัน ไม่ลึกกันเนาะ บ่อสร้างเรสซิเดนต์ บ่อสร้างซอยหนึ่งยังไงคุณ เข้าไปพักที่นี่แหละ ถนนบ่อสร้างซอยหนึ่ง เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดินไปดูบ้านพี่ใหญ่ ว่า พี่ใหญ่ ที่ไปอยู่อเมริกาน่ะ ได้กลับมาเยี่ยม พี่สาว ภรรยา ของพี่ใหญ่บ่อยไหม เดี๋ยวจะลองไปถามหาเพราะว่า เคยมาเมื่อ ปี25 46ตอนกลับจากอเมริกาใหม่ๆอ่ะ มาเที่ยวบ้านแกแล้วก็ได้มานอน1คืน แล้วจากนั้นก็ไม่ได้มาอีกเลยพอมาวันเนี้ย หาสถานที่บ้าน ก็ยังไม่เจอมาถามหาแต่เมื่อวานแล้วล่ะ โอ้นี่ไง ดูการเลือกตั้ง อะไรนะ เลือกกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรม กำนันยุทธ บุญเลิศ บูรณะ ปกรณ์โอ้นี่เสาใหญ่มากคุณ นี่ คุณลมได้ล็อกรถแล้วป่ะ เฮือนอบเชยเนี่ย เฮือนอบเชยโหเสา ต้นใหญ่มากคุณเอ้ย ตอนเช้าก็ออกมาเดินซะหน่อยไง แล้วขอหาอาหารทาน คือคุณลมเนี่ย ถ้าเขาไปเที่ยว สถานที่ใดเขาก็จะหาอาหารที่เป็น อาหารพื้นบ้าน เมื่อวานตอนเย็นก็ได้ทาน นี่ไงบ่อสร้างซอย8เลยคุณ ได้ทานน้ำพริกหนุ่ม กับ ไส้อั่ว แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือแคบหมู แคบหมูที่นี่ไม่แพง เนี่ย กำลังเดินดูไปเรื่อยๆว่าบ้านเมืองเขา เรียบๆดูตรงนี้มีหอพักสุจิตาบ่อสร้างซอย5ด้วยอ่ะชื่อเดียวกันเลยคุณเอ้ย สมัยก่อนดิฉันอะ มีอพาร์ตเมนต์5ชั้น หอพักสุจิตาอพาร์ตเมนต์สุจิตา แล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่เพราะว่า หลังจาก เรา คือมัน5ชั้นคุณแล้วก็ตอนนั้นน่ะ ต้องหาผู้ดูแลแทนเนาะ เวลาจะไปไหนก็ ไปยากไง มีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งคือ พอเรามาเที่ยว น่าจะช่วงปี46ที่เล่าว่ามาหาพี่ ใหญ่เนี่ยแหละ ปรากฏว่า คนดูแล สถานที่เขาก็บอกว่า มีคนเข้าไป ขโมยของในห้องเขาเนาะเป็นเครื่องเสียงหายอะ่ะ แล้วพี่สาวบอกให้รีบกลับเพราะว่าเจ้าของหอเจ้าของอพาร์ตเมนต์อ่ะ ต้องไปแจ้งความเอง ก็ต้องรีบกลับ แล้วมันก็มีเรื่องจุกจิกจุกจิกหลายอย่างเนาะ ทีนี้พอมีคนเขาอยากได้ ขายในราคาที่เรา ต้องการเราก็ขายเลย ก็พอได้ แล้วก็เลย ขายเสร็จ ก็ ไปอยู่ หนองแคสระบุรี ได้ประมาณ8 ปี แล้วขณะเดียวกันก็ สร้างหอพัก ที่ชลบุรี ก็เป็น2 ชั้นแล้วแหละ แล้ว อ๋อ นี่คือทำร่มคุณลงมาดูการทำร่ม นี่ เอ้นี่ไง เนี่ย พื้นที่แค่นี้ก็ทำร่มได้แล้ว เพราะบริเวณนี้ก็จะเป็นนี่ไงคุณ เป็นหัตถกรรมร่มบ่อสร้าง คราวที่แล้วที่มาก็ อ๋อ แต่ปีนั้นน่ะ มาหาเพื่อนปี60เหมือนกัน ชื่อ นวรัตน์ แล้วก็เรียนปริญญาโทปี34ด้วยกัน
อ๋อเป็นนี่เอง
นี่ไงเขาทำเห็นไหมเมื่อกี้เพิ่งทากาวยกๆตอนนี้ก็ อัดกระดาษแล้วเนี่ย คุณลมเขาก็ซอกแซกไปหมดชอบ
มือเสมอนี้
เวลาดูเขาทำเนาะ นี่แหละหัตถกรรมพื้นบ้าน คือร่มบ่อสร้าง
อันนี้กระดาษสาหรือเปล่า กระดาษสา
อ๋อ กระดาษสา ดูเหมือนง่ายนะ แต่ถ้าเราทำเนี่ยสงสัยนานเลยแหละ คือใช้กาวทาที่ไม้ก่อนแล้วกระดาษลง แล้วก็มาแต่งอีกทีหนึ่ง
อืม
ให้แน่น อันนี้ก็คือตอกให้แน่นแหละ แล้วก็ให้เรียบ โอเคเดินต่อไหมคุณลม โอเค ตรงนี้มี กาแฟ แล้วก็ในนั้นแต่คราวที่แล้วมันเป็นตลาดใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ ไม่ใหญ่หรอกมันเป็นเนี่ยขายไอ้นั่นแหละขายเสื้อผ้าของ
ไม่ เหรอ
อืม
ตรงไหนอะมัน
ตลาดนี้
อ๋อไกลไปอีก เออไปเดินเล่นตลาดดีกว่า นึกว่ามีแค่นี้ไงคุณ อ๋อ นี่ไงหัตถกรรมบ่อสร้าง เป็นร่ม ทำร่ม โอ้กลัวโดนรถเฉี่ยวตูดจังเลยอะ อ๋อนี่ตลาดเช้าไงคุณ พาเดินตลาดเช้าเนาะของบ่อสร้างสันกำแพงเชียงใหม่ ตรงนี้ก็มีตลาดเช้า เดินหาอาหารเช้าทาน นี่ไง <laughs> ชอบมาเดินตลาดแบบนี้แหละ ได้ดูไปหลายๆที่ เมื่อคืนกว่า จะ หยุดหาที่พักได้ ซื้ออาหารทาน ก็ เล่นเอา ปวดท้องเพราะว่าเป็นโรคกระเพาะ ซึ่งโรคกระเพาะนี่ก็ต้องให้ ทานเป็นเวลาไง พอไม่ได้ทานตามเวลามันก็จะปวดท้อง แล้วมันก็จะปวดยาว เมื่อคืนนี้ ปวดท้องยาวเลยอะ ตอนเช้าก็ ตอนนี้ก็เริ่มจะปวดอีกแล้วไง เห็นไหมเยอะแยะเลยอ่ะคุณนี่ ชอบจัง ข้าวโพด มีข้าวมีปลา ดอกไม้ดูดอกไม้ดอกไม้สวยไหมล่ะ ดอกไม้หน้าหนาวเห็นปะ อะโวคาโด โลละ60 2 ลูกลูกละ30 60แล้วมั้ง เดี๋ยวดูลอตเตอรี่หน่อย เมื่อวานนี้ได้ลอตเตอรี่มา2 ใบ เดี๋ยวดูลอตเตอรี่หน่อย อยากได้ลอตเตอรี่ หาเลขที่ถูกใจแป๊บนึง2 ใบ 925 52
ค่ะคุณป้าหามาเจอกระถามได้นะคะ
เลข52
นี่ค่ะ952
มีกี่ใบ
มีเดี่ยวค่ะคุณค่ะแล้วก็252นี่ค่ะแต่สองใบสุดท้ายจะ
ใบเท่าไหร่
90 บาทค่ะคุณค่ะ
แล้วฟังเรื่องนี้
วันไหน ถูกก็เป็นวันดากับอัน 25ก็มีใบนะคะคุณยาย
25มีเยอะแล้ว <laughs> ซื้อ25กับ52คุณ
อย่างอันนี้ธรรมดามันธรรมดามันมาหนักเลย
แล้วหวยชุดมันเท่าไหร่อะสาว
ชุดไป100ค่ะคุณสาว
80ไม่มีหรอก <laughs> 80ไม่มีขายแล้ว
หวยมันมาเกิน 80แล้วป๋ามาขาย
ไม่ ไม่มีแล้ว
สิ้นปีหวยมันมาแพง
80 ไม่เคยซื้อ <laughs> นานมากแล้ว ก็มี25แต่มันไม่มีมันไม่ใช่หวยชุดอะ อยากได้หวยชุด
เกี่ยวจะแหม่เลยค่ะ
คุณลมไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย เดินไปนู่นแล้ว
สองใบ
ตลาดก็มีแค่นี้นะคุณไม่ได้ใหญ่ เนี่ยมีอยู่แค่นี้คือขายตอน เป็นอาหารพื้นบ้านที่คุณลมเขาชอบอ่ะ โอเคแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะเข้า YouTube ลำบาก ถ้าไงคุณอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไฟแต่ไก่ละ